สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อมกล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับ วันนี้เป็นกล่องรับสัญญาณดาวเทียม มีสองเครื่องนะครับที่เสียอยู่นะครับ ก็ จำอาการได้นะครับ เครื่องหนึ่งก็ ไฟไม่เข้านะครับ ไฟไม่ขึ้นไม่ออกหน้าปัดนะครับ อีกเครื่องไฟติดนะครับ ไฟติด แต่ ไม่มีภาพนะครับไฟติดอยู่นะครับ ไม่มีภาพอีกเครื่องหนึ่ง ไฟไม่ติดนะครับไม่ขึ้นหน้าปัดนะครับมีสองเครื่องนะครับ ก็วันนี้จะมาดูว่า เครื่องไหนเป็นอาการแบบไหนยังไงนะครับ ตอนนี้จะลองเครื่อง ที่มีไฟเข้าก่อนนะครับ ไฟติดอยู่นะ ตอนนี้ผม เปิด นะครับเป็น เปิด ทีวีนะครับ ตอนนี้ผมจะถอดสาย เอ วี นะครับมา เสียบนะครับ ว่าจะขึ้นจอไหมนะครับ นะฮะ เสียบสายไปแล้วนะครับ ไม่ขึ้นนะครับไม่มีภาพนะครับตัวนี้ ตัวนี้เข้าใจว่าบอร์ดนะครับ บอร์ด เมนบอร์ดบอร์ดวิดีโอเนี่ยนะครับมันเสีย กับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ไฟไม่เข้า ไม่ไม่น่ามีภาพนะครับ ก็ไม่มีภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะดูนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะเครื่องดู ก็ถอดปลั๊กก่อนนะครับ ตัวนี้ไฟไม่เข้า ตัวนี้ ก็เดาว่า ไอ้บอร์ดจ่ายไฟน่าจะเสียแต่ตัวนี้คือเมนบอร์ดน่าจะเสียนะครับ เอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองแกะผสมกันนะครับว่าจะ work ไม่ work นะครับแกะสลับกันนะครับ วันนี้จะไม่ลงทุนแล้วครับ แกะสลับกันเลยนะครับ ถ้าบอร์ดรุ่นเดียวกันนะครับน่าจะใส่ได้กันฮะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น S ทู Digital ตัวนี้ก็ S ทู Digital นะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง ไฟเข้านะครับ แต่ไม่มีภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสลับบอร์ดดูนะครับ โดยเอาบอร์ดของเครื่องที่ไฟเข้านี่ครับ มาใส่บอร์ดที่เครื่องที่ไฟไม่เข้านะครับ สลับกันนะครับ เสียบดูนะครับ ตอนนี้ เครื่องนี้ไฟเข้าแล้วนะครับ ไฟแสดงผลออกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เปิด กับจอดูนะครับ ตอนนี้เราจะมาทดสอบกับจอดูนะครับ ตอนนี้ จะลองเสียบดูนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ ลองทดสอบดูนะครับ ตอนนี้ปรากฏว่า ทำงานได้นะครับ กำลังอัปโหลดซอฟต์แวร์อยู่นะครับ เครื่องนี้ power supply ตัวนี้ครับเสียครับ เป็นชุดจ่ายไฟตัวนี้เสีย แต่ เนี่ยครับเป็นบอร์ดบอร์ดตัวนี้เสียอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ผมจะสลับเอา บอร์ด บอร์ดดีนะครับบอร์ด supply ดีเอามาใส่ supply เสียนะครับสลับกันนะครับ ตอนนี้ทำงานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับจะรับได้ไหมครับ ดูสักครู่
ทำได้ถึงคุณยายไหมไม่ได้หรอกเพราะว่าที่จริงนะคือเราบอกว่าเราปวดเราเมื่อยเนี่ยเราก็ทรมานแล้วแต่ถ้าคุณแม่เราบอกคุณยายเราบอกคุณทวดอะอายุแค่นี้แล้วบอกว่าปวดเมื่อยเราเชื่อมากแต่เขา
ใช้ได้แล้วนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ก็สรุปตอนนี้นะครับ ผมทำการสลับบอร์ดนะครับ โดยเอาบอร์ดภาคจ่ายไฟเครื่องที่ดีนะครับ มาสลับกันนะครับ สลับเครื่องนี้บอร์ด เมนบอร์ดเสีย แต่เครื่องนี้ supply เสียนะครับก็เอา supply เครื่องนี้นะครับ มาใส่เครื่องนี้ ตอนนี้ทำงานได้แล้วครับ ก็เครื่องทั้งสองนี้นะครับ ก็ทาง เจ้าของนะครับ ก็เอาทิ้งแล้วนะครับ บอกช่างจะเอาก็เอานะครับเอาไปเลยนะครับเอาไปไปทำอะไรนะครับ ผมเลยเก็บมานะครับ ตอนนี้เอาสลับ กันก็ใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ใช้งานได้ละ ก็พอดีเครื่อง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 นี้ก็ เป็นของ เนี่ยครับบ้านญาติกันเนี่ยครับเสียอยู่นะครับ ไอ้ชับ supply เสียนะครับผมก็เอา supply เครื่องนี้นะครับไปใส่เครื่องนี้ นะครับตอนนี้ใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเอาไปให้เขาดูครับ สำหรับเครื่องนี้ก็ไม่ได้คิดตังค์นะครับก็เอาเครื่องที่เขาทิ้งทิ้งนี่นะครับ เอามาใส่เครื่องนี้นะครับสลับกัน ตอนนี้ใช้งานได้แล้วครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลงทุนไอ ซ่อมเครื่องนี้โดย ไม่ได้ลงทุนนะครับ ก็เอา เครื่องเก่าเสียเนี่ยครับมาสลับใส่กันนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับไม่ต้องไปเสียตังค์ ซื้ออะไรนะครับ ก็ใช้อะไรที่ ที่เครื่องเก่าเนี่ยแหละครับ เอามาสลับใส่กันนะครับ ก็ขอบคุณครับทุกการรับชมนะครับ หลายท่าน มีกรณีแบบนี้นะครับ มีเครื่องเก่าๆก็สามารถสลับอะไรมาใส่กันนะครับ ยุคประหยัดนะครับ ไม่ต้องไปสั่งบอร์ดใหม่นะครับมานะครับ ใช้บอร์ดเก่าที่เรามีนะครับ ถ้ารุ่นใกล้เคียงกันก็สลับใส่กันได้นะครับ ตัวนี้เป็น กล่องรุ่น ยอดฮิตนะครับของ psi นะครับ ตัวนี้ใช้เยอะมากนะครับ S2 นะครับ คลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมครับ ฝากกด ติดตามไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ ทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ